สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่อง School FF นะครับ ใน 17K Sky วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเอเลี่ยนกันนะครับ ผมหาก่อนใครคือเอเลี่ยน เฮ้ย นั่งสมาธิเหรอ นี่ไงนั่งสมาธิเหรอ มา ผมก็ลองไปศึกษามาบ้างแล้วนะ ว่ามันเล่นกันยังไง ไปดูคนอื่นมาว่าเล่นยังไงนะครับ
เจอเกมสร้างรายได้แล้ว เกมเล่น
ผมนี่แหละ นักฆ่าเอเลี่ยนเกมมิ่งเลย ผมคิดว่านกน่าจะเป็น UFO ตัวหนึ่งใช่ไหมท่านผู้ชม คิดว่าไหม ปึ๊บนก ไม่มีนะ UFO ไม่มี เอา UFO นี่ไง มันก็ สนุกดีนะ ผมไม่รู้ว่าจะอัด ในคลิปนี้ 10ลงวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงวัน 15 กุมภาเพราะว่าวันนี้ วันที่ผมอัด 15 กุมภา ครับ แต่ผมอาจจะลง 17 กุมภาพรุ่งนี้ก็ได้ ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมขอโทษ พูดเป็นกุมภามั้ง <laughs> เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะอัด Roblox แล้วนะครับ เอ้า หนึ่งคนเองเหรอ <laughs> ก็งงว่าหนึ่งคน มาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้มันเปิดช้าเดี๋ยวผมก็ว่าจะ speed คลิปตรงนี้เลยไหม เผื่อมันแบบช้าน่ะ ถ้าจะ speed ตรงเนี้ย <laughs> ค่อยๆนะ โหหวังยังเป็ดน่ารักจริงๆ ไปไหนแล้ววะ